อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจี๊ยบซ่าคุณป้าไฮเปอร์ มาสวัสดีพร้อมกับไอหมอกสวยๆ บนดอยดงพญานะคะ บริเวณนี้คือบริเวณหมู่บ้านสปันค่ะ วันนี้เราตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่เรามาเจอไอหมอกบนยอดดอยวันนี้นะคะ เพราะว่าเดือนมีนาคมเนี่ยเราก็ไม่คาดคิดนะคะ ว่ายังจะมีสายหมอกให้เราเห็นอยู่ค่ะ วันนี้เราก็เลยตื่นเต้นกรี๊ดกราดกันแต่เช้าเลยนะคะ ไม่ผิดหวังที่เรามาช่วงนี้เลยค่ะฮัลโหลสายหมอก เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทางบ้านอย่าเพิ่งเบื่อคลิปของป้าเจี๊ยบซะก่อนนะคะ เพราะทริปนี้ป้าเจี๊ยบมีเวลาถึง 4 วัน 3 คืนค่ะป้าเจี๊ยบก็เลยอยากจะเก็บภาพความประทับใจของเมืองน่านไว้นะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เดี๋ยวจะได้มีโอกาสได้มาเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าทริปนี้ของป้าเจี๊ยบเนี่ยเป็น guideline สำหรับเพื่อนๆ บางคนที่กำลังจะคิดมาเที่ยวเมืองน่านก็แล้วกันค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่บนถนนลอยฟ้าณเมืองน่านนะคะถนนลอยฟ้าเส้นนี้ก็คือเส้นบ่อเกลือสันติสุขค่ะ
เส้นทางนี้เรากำลังจะมุ่งสู่ถนนหมายเลข 3ตอนนี้ก็ถนนก็เริ่ม
ถนนเส้นนี้จะมีสวนโค้งมากมายเลยนะคะแต่ละโค้งนี่สวยงามมากเลยค่ะ
คดเคี้ยวเลี้ยวลดไปตามภูเขา
โค้งที่มีชื่อเสียงก็คือโค้งตัว S นะคะ หรือเรียกว่าโค้งพับผ้าค่ะ
แต่ขอบอกว่านั่งรถ
และอีกโค้งหนึ่งนะคะที่มีชื่อเสียงและทุกคนอยากจะมาเช็คอินก็คือโค้งที่มีเลข
ทางคดเคี้ยวอย่างนี้นะ โคตรสนุกเลย
3 ค่ะ
ได้
หมายเลข 3 จริงๆนะคะ ไม่เชื่อเพื่อนๆลองดูนะคะว่าโค้งเนี้ยเหมือนเลข 3 หรือไม่ค่ะ นี่นะคะ โค้งหมายเลข 3 ค่ะ จากยอดดอยและถนนหมายเลข 3 เราก็เข้ามาสู่ตัวเมืองน่านนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของทริปเราค่ะที่จะท่องเที่ยวในเมืองน่านนะคะ วันนี้เราก็จะท่องเที่ยวในตัวเมืองก่อนที่เราจะกลับค่ะ จุดแรกที่เราเข้าไปนะคะก็คือเรือนโบราณค่ะ ที่สร้างจากไม้สักนะคะ และมีอายุเกือบ 200 ปี ปลูกสร้างในสไตล์ไทยล้านนาค่ะ บ้านหลังนี้นะคะมีชื่อว่าโฮงเจ้าฟองคำค่ะ โฮงนี่แปลว่าคุ้มนะคะ หรือบ้านซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของเจ้านายล้านนาไทยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านที่อยู่อาศัยของเชื้อสายของเจ้าผู้ครองนครน่านองค์ที่ 62 ค่ะ สิ่งที่ป้าเจี๊ยบทึ่งกับบ้านหลังนี้ก็คือวัสดุที่นำมาสร้างบ้านนะคะ บ้านหลังนี้สร้างด้วยไม้สักค่ะ และไม้สักเหล่านี้นะคะ ถูกผ่าและซ้อมถากด้วยขวานและมีดค่ะ เพราะสมัยก่อนไม่มีเลื่อยหรือเครื่องมือใดๆนะคะ การประกอบตัวเรือนเนี่ยจึงไม่ได้ใช้ตะปูค่ะ แต่เขาใช้วิธีเจาะไม้และเข้าไม้ โดยใช้ไม้สลักไม้ค่ะ ก่อนจะลาจากเมืองน่านป้าเจี๊ยบก็พาคณะมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองน่านนะคะ ก็คือเสาหลักเมืองของจังหวัดน่านค่ะ เสาหลักเมืองของจังหวัดน่านเนี่ยอยู่ที่วัดมิ่งเมืองนะคะ วัดมิ่งเมืองเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งค่ะ จากประวัติเนี่ยเขาบอกว่าวัดมิ่งเมืองเนี่ยเดิมเป็นวัดร้างนะคะ และได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมา เป็นที่ประดิษฐานของเสาหลักเมืองของจังหวัดน่านในปัจจุบันนะคะ จุดเด่นที่สวยงามของวัดมิ่งเมืองก็คือ ลายปูนปั้นที่ทาด้วยสีขาว อยู่บริเวณผนังด้านนอกของอุโบสถและวิหารนะคะ สวยงามวิจิตรบรรจงมากจริงๆค่ะเพื่อนๆ เป็นฝีมือของช่างชาวเชียงแสนนะคะ และภายในก็มีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่แสดงถึงวิถีชีวิตของชาวน่าน และบนยอดอุโบสถที่ประดิษฐานเสาหลักเมืองประจำเมืองน่านนะคะ ก็จะมีรูปพระพรหมสี่พักตร์นะคะ แกะสลักอยู่ด้านบน แต่ละพระพักตร์ก็จะมีชื่อค่ะ ว่าเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาค่ะ เรียกว่าเป็นวัดที่มีความสวยงามล้ำค่ามากจริงๆค่ะ ชาวน่านมักจะเรียกวัดมิ่งเมืองว่าวัดเงินนะคะ ส่วนวัดที่เรากำลังยืนอยู่ที่นี่ก็คือวัดทองค่ะ
นี่คือวัดทอง
เมื่อเราไปวัดเงินแล้วเราก็ต้องมาที่วัดทองนะคะ วัดนี้มีชื่อจริงว่าวัดศรีพันต้นค่ะ
ชื่อจริงชื่อวัดอะไรอ่ะ
สร้างโดยเจ้าผู้ครองนครน่านราชวงศ์ภูคาค่ะ
พันต้นหรือวัดศรีพันต้นหรือ
จุดเด่นของวัดศรีพันต้นก็คือ
วัดทองเนี่ยสัญลักษณ์ของล้านนาทางเหนือก็จะมีความเชื่อทางศาสนาก็คือพญานาค
โบสถ์สีทองเหลืองอร่ามไปทั้งวัดเลยนะคะแล้วก็มีพญานาคเจ็ดเศียรเฝ้าบันไดด้านหน้าโบสถ์ ภายในโบสถ์จะมีภาพเขียนลายเส้นประวัติพระพุทธเจ้าและประวัติของเมืองน่านค่ะ จากที่พี่เจี๊ยบสังเกตหลายๆวัดที่ไปมานะคะ วัดในเมืองน่านแต่ละวัดเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ แต่ที่เหมือนเหมือนกันก็คือภายในเนี่ยจะมีจิตรกรรมฝาผนังที่บอกเล่าเรื่องราวของคนในอดีต สถานที่สุดท้ายและท้ายสุดของทริปนี้นะคะก็คือหอศิลป์ริมน่านค่ะ เป็นหอแสดงงานศิลปะขนาดใหญ่นะคะ ตั้งอยู่บนพื้นที่ 13 ไร่ค่ะ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำน่านนะคะ ผู้ก่อตั้งและดำเนินการหอศิลป์ริมน่านก็คือศิลปินชาวน่านชื่อวินัยป่าบริปูค่ะ เป็นศิลปินชาวน่านชื่อดังนะคะ ท่านรักในงานศิลปะและได้รวบรวมงานศิลปะมากมายไว้ในหอศิลป์แห่งนี้ค่ะ และภายในหอศิลป์แห่งนี้ได้จัดแสดงภาพฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาไว้ด้วยนะคะ ภาพวาดเหล่านี้ถือเป็นภาพวาดที่ทรงคุณค่ามากเลยค่ะ การเข้าชมงานศิลปะในวันนี้นะคะทำให้ป้าเจี๊ยบเนี่ยได้ข้อคิดอย่างหนึ่งนะคะว่างานศิลปะเนี่ยขึ้นอยู่กับอารมณ์และก็จินตนาการล้วนๆเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่หอศิลป์เมืองน่าน
หลายๆคนที่มองภาพภาพเดียวกันเนี่ยจะมีความคิดต่อภาพนั้นเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ขึ้นอยู่กับจินตนาการและอารมณ์ของเขานะคะ ความหมายที่แสดงในภาพเนี่ยแต่ละคนก็จะมองเห็นความหมายที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นงานศิลปะเนี่ยจึงเป็นงานที่เกี่ยวกับอารมณ์และก็จินตนาการล้วนๆเลยค่ะ บริเวณนี้ก็คือเฮือนหนานบัวผันนะคะ สร้างไว้เพื่อเชิดชูเกียรติให้กับหนานบัวผัน ศิลปินชาวน่านที่มีชื่อเสียง และเป็นผู้วาดภาพกระซิบรักของปู่ย่าม่านที่วัดภูมินทร์ค่ะ ร้านขายของที่ระลึกที่นี่โดดเด่นมากนะคะ เพราะเป็นงานแฮนด์เมดค่ะ นอกจากนั้นก็มีร้านกาแฟและสถานที่นั่งดื่มกาแฟชิลๆริมแม่น้ำน่านนะคะ และด้านหน้าก็มีประติมากรรมจากงานโลหะนะคะ เป็นรูปหนุ่มสาวกระซิบรัก ทริป 4 วัน 3 คืนของป้าเจี๊ยบก็สิ้นสุดลงที่สถานที่แห่งนี้นะคะ ก่อนจะเดินทางไปสนามบิน ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อรับทราบการลงคลิปใหม่ของเจี๊ยบซ่าคุณป้าไฮเปอร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย